สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์สตางค์ที่เต็นท์รถ Triple-T สาขาติวานนท์นะคะ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าจะเป็นตัว All New Isuzu D-Max นะคะ X Series ปี 2019 เครื่อง 1.9 นะคะ เดี๋ยวตังจะพามาดูนะคะว่ารถนี้เขาสวยยังไงและเขาดียังไง มาดูกันค่ะ ตัวไฟหน้าของเขานะคะ จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้า แล้วก็จะตามมาด้วยโฉมหน้าด้านหน้าเป็น Blue Power นะคะ ตัวนี้จะมีไฟตัดหมอกด้วยในตัวเนาะ แล้วก็เป็นสีแดงที่โฉบมากแล้วก็สวยมาก เดี๋ยวเราไปดูด้านในด้วยดีกว่าค่ะ ว่าจะมีอะไรบ้าง สำหรับภายในนะคะของเราตัวนี้จะเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ สีดำแดงเนาะตัวพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยเดิมนะคะ เป็นเกียร์กระปุกนะคะ หรือว่าเป็นเกียร์ธรรมดาที่เราเรียกกันเนาะภายในก็จะมีความโฉบเฉี่ยวด้วยการที่เป็นดำตัดแดงแบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่าข้างในกว้างมากค่ะ All New Isuzu X Series คันนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นตัว Space Cab นะคะ กว้างมาก กว้างน่าดู กว้างแบบว่านอนได้ อะไรอย่างนี้นะคะ นอนได้นะคะ แต่ว่าอย่าทำอย่างอื่นนะคะ สำหรับตัว All New Isuzu D-MAX X Series คันนี้นะคะ มาด้วยตัวล้อแม็ก TE37 นะคะ ตัวนี้จะมีเป็นล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ ตามด้วยมีปั๊มหน้า BREMBO สีน้ำเงินสวยมากค่ะ สำหรับตัว All New Isuzu D-MAX X Series ตัว Space Cab ของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 1.9 นะคะ Ddi blue power เดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัว All New Isuzu X Series ของเรา ตัวนี้สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ สวยจบครบพร้อมซิ่งนะคะสำหรับตอนนี้Triple-T ของเรามีโปรโมชั่นออกรถจบที่ 1,000 บาทนะคะ ตัวนี้จะครอบคลุมโปรโมชั่นแล้วก็ ออกง่ายมาก ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ตรงนี้ รถสวย รถดีต้องTriple-T เท่านั้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สตางค์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย